ทีนี้ มาเข้าเรื่องเลยนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น ต้นทุเรียน อันนี้เราซื้อมา ต้นขนาดใหญ่160
ใช่
สูงก็ประมาณสัก เมตร 50ได้นะ
อืม
ประมาณนี้ ดูสิครับ
ใช่ประมาณเมตร 50อยู่
คือประมาณเมตร 50มาประมาณ3 อาทิตย์แล้วเนาะต้นเนี่ยที่เราปลูก
ใช่
สังเกตตรงนี้ฮะมันก็มีโรคแมลงเหมือนกัน
เกือบเดือนละเกือบเดือนแล้วล่ะพี่ก๊อฟ
ที่ มาร บกวนอ่ะเนี่ยตัวนี้ครับมันก็มีเหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้ว่าไปซีเรียสจะต้อง มันจะต้องแบบ
อืม
perfect ทุกใบมันก็ไม่ใช่นะครับอันนี้ถ้ามันสมบูรณ์ส่วนอย่างนี้มันก็จะแก่ เดี๋ยวมันก็แห้งเหี่ยวลงไปแต่สำคัญคือมันจะแทงยอดออกมา ก็แสดงว่าคือมันติดแล้วแหละมันพร้อมที่จะ
อืม
สู้กับสายลมแสงแดดอันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆคือเราไม่มีสแลมไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเรามีไม้กันลมมาแล้วเนี่ยก็คือพวกต้น ไอ้ขนุน
ขนุน
พวกมะม่วงอะไรพวกเนี้ย อันนั้นอยู่แล้ว
ต้นกล้วย
ใช่อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะแต่ว่าแสงที่จะได้จริงๆอ่ะที่ได้เต็มๆเลยนะก็คือจะเป็นช่วงกลางวันเนี่ยคือได้แสงเนี่ยเต็มๆเลยแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งนี้ช่วงอันนี้
ช่วงเช้า
ช่วงเช้าเนี่ยก็จะบังนิดนึงช่วงเช้า
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าอนาคตอันนี้มันโตแล้วไม่รู้ว่าตรงนี้จะได้เอาลงหรือเปล่าแต่ว่าก็ดูก่อนเนาะดูก่อน
อืม
ทีนี้วิธีการปลูกของเรานะครับมาดูสิครับ แน่ เราใช้ตามแบบยูทูบเบอร์หลายๆท่านหลายๆช่องหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์พูดเหมือนกันก็คือการยกโคกการยกโคกเนี่ยข้อดีคือเราสามารถควบคุมคุณภาพของดินได้ มันก็จะเร่งการเจริญเติบโต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณสมบัติของมันก็คือ มันจะช่วยระบายน้ำได้ดีถ้าเป็นโคกนะ
อืม
ตกแรงขนาดไหนก็คือจะไม่เกิดอาการรากเน่า นี่ข้อดีของการยกโคกแต่การยกโคกก็มี ข้อที่ต้องระวังก็คือ ความชื้นน่ะจะต้องดูบ่อยๆ เพราะว่าโคกเนี่ยความชื้นมันจะหายได้เร็วเนาะ
อืม
เราต้องมาดูวิธีการดูเนี่ยเขาก็เช็คตามนี้ครับมาดูใกล้ๆเราก็มาดูแต่อันเนี้ย ช่วงนี้มันเป็นช่วง
หน้าฝน
หน้าฝนเราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องหาไอ้ฟางอ่ะมาปกปิดแต่ถ้าเข้าฤดูแล้งเนี่ยเราจะมาปกปิดแน่นอนเพราะว่าเรารดน้ำไปเราต้องการรักษาความชื้นเนาะเราก็จะมาปกตรงนี้ แต่ตอนนี้ปล่อยไปก่อนครับอันนี้ก็คือ ไอ้ ขุยมะพร้าวเนาะ นี่เราเพิ่งเอามาใส่ใช่ไหม
ใช่แล้วเพิ่งเอามาใส่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่วิธีการมันคือเรา ใช้ดินขุยไผ่ไปขุดมาจากต้นไผ่นะครับขุดมาจากต้นไผ่แล้วก็มาทำโคกขึ้น แล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาเรียกอะไร ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอก ครั้งแรกเราใส่ปุ๋ยคอกนี้เรามาเช็คอีกทีนึงที่ปุ๋ยคอกมันยังไม่ได้ผ่านน้ำเราก็เลยเคลียร์ออกเคลียร์ออกมาด้านข้างแบบนี้แต่ตอนนี้คือเปิดไว้นะครับวิธีการปลูกเนี่ย ก็อย่างที่หลายๆท่านบอกก็คือ เราต้องให้มันเหลือรากแบบนี้ไว้ให้มันมีอากาศหายใจตรงนี้ แล้วเวลาเช็คความชื้นในดินก็เนี่ยก็เปิดดูอย่างนี้ได้เลย เราใส่ดินปลูกด้วยนะเราลืมบอกไปมีก่อนที่จะปลูกเนี่ยเราก็ขุดพอให้มันแบบพอดีกับถุงอะของต้นนี้มันอะ เราจากนั้นเราก็เอาดินปลูกมาเลยรอบๆแล้วเราก็กลบเอาดินเนี่ยดินโคกนะกลบขึ้นไป ดินของเรามันเป็นดินเหมือนดินภูเขาเนาะนี่จะให้ดูเม็ดดิน เม็ดดินเป็นแบบนี้ เนี่ย มันเป็นดินมีเขาเรียกว่าเป็นดินลูกรังนี่ มันก็จะระบายน้ำได้ดีด้วยนะครับ เพราะนั้นรากจะไม่เน่าแต่เราได้ทำมันไว้แล้วไอ้ จุลินทรีย์ขุยไผ่นะครับเดี๋ยวเราจะมาย่อยพวกซากอินทรีย์วัตถุตรงนี้ <laughs> อินทรีย์วัตถุตรงนี้นะครับเราจะ ไอ ให้มันย่อยสลายให้กลายเป็นปุ๋ยแต่ทีนี้คือต้องระวังไว้เลยดู รากอากาศนะครับ ตอนที่เราได้มาเห็นไหม เราเพิ่งรัดตรงไหนเองมันกำลังขึ้นไปแล้วนะฮะเนี่ย เมื่ออาทิตย์ไหนเราเพิ่งรัดไปเนี่ย มันพยายามแทงขึ้นมา ดูยอดตรงนี้นะครับดูยอดตรงนี้ นี่มาดูใกล้ๆนะครับนี่ยอด นี่มัน ยอดมันแทงขึ้นแล้ว นี่ ชัดไหมตากล้อง
อืม
เดี๋ยวเราก็จะรัดขึ้นมาอีกนี่รัดขึ้นมาครับ ครั้งอาทิตย์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนว่ามันยอดมันแบบอ่อนนะแต่รู้สึกวันนี้ที่จับได้เนี่ยมันแข็งขึ้นแล้วนะ
ใช่ แข็งแล้ว
เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมารัดยอดนี่ นี่เดี๋ยวคอยดูเรื่อยๆนะเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตาม ผมอยู่นะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆผมก็ไม่ใช่อะไรผมก็เป็นมือสมัครเล่นเฉยๆแต่ว่าอยากอัปเดตให้ดูเผื่อใครที่มีความรู้มากกว่านี้ก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในการอัปเดต การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนของเรานะครับ